สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ถึงโคกหนองนาแล้วนะคะ สวนยางนะคะ ในตำนานนะคะเนาะ รถบัสคันนี้ก็จอดอยู่นี่แหละ
ตะวันคืออวยไปทางตะเวนออก
ฮะ
ดอกตะวันนะ
โอ้ย ก็แล้วแต่มันสิไปแหละเนาะ โงยไป มันก็งามเนาะ ถ้าแม่นน้ำดีนี่ โอ้ย ต้นมันสูง
น้ำบ่พอบ่นี่
เออ
หรือพากันขี้คร้านหด
น้ำบ่พอแล้ว เอา โอ้ มาแล้วตัวนี้
ฮะ
โอ้ ว่ามาแล้วตัวนี้ สิเดินทางไปพุ้นบ่ <laughs> เห็นอยู่บ่ สูงกว่าเฮือนอาลีจะถมกิน ยังบ่ได้พากันไปอยู่ พุ้นอ่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่ ทางนี้มาฮอดแล้ว โอ้ อันนี้ก็ได้ จะมันไปไกล
แม่นหยัง
ย้าน
โอ้ย ลงผู้ใดเป็นหยัง เชิญลงพาเฮ็ดตัวนี้
โอ้ย
โอ้ย เชิญลงยังเหาะตกปุ๊บ
เออ เชิญลงบ่ได้ตาย <laughs> แต่ว่าเชิญบินมันสิตาย <laughs> ฮอดแล้วกรุงเทพฯ
ฮอดแล้ว
ฮอด
กรุงเทพฯ สกลนคร
<laughs> ฮอดกรุงเทพฯแล้วพี่น้องลุงเสือ โอ้ย อ้าว เจอไผวะ ตื่นแต่เช้าแท้
มาเอาคลิปป้าแตนถืกอีแล้ว
ฮะ
ไปหาเลข ธ.ก.ส. มันถืกสามตัว
อ้าว มาสั่ง
เออ
น้อย อ้าว คือตื่นแต่เช้าแท้
เอา ทำไมปากแปรเป็นอย่างนั้นเนาะ
ฮะ บ่หนาวบ่ ฮะ หอบแต่ผ้าห่มแหละเนาะ จ้องเจาะจ้องเจาะอยู่หั่นแล้ว
บัดนี้ข่อยก็ละนอน
เตรียมโตแล้วพี่น้อง
ตี 5 บัดนี้ตี 5 ก็มานั่งคิดอยู่ว่า โอ้ย คือบ่ได้ยินเสียงคนเนาะ
เออ
บัดแล้วบัดสายๆ มาบัด ตื่นแล้วบ่ เพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวตื่น
ตื่นแล้ว ตีนอนบ่หลับปานข่อยระแวงอยู่หั่น ย้านลุกมาบ่ทัน
ย้านบ่ทันหมู่
เออ คำว่าสิไปไสแล้วมันนอนบ่หลับ
ว่าอัน อุ้ยเนาะ เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ เพิ่นว่า โอ้ย ข่อยก็ขายของนี่แหล้ว หาเงินไปใส่อันยามใส่บาตรเด้
ข้อยก็โอนไปให้ลูกแล้วเฮ็ดบุญนำเขา บ่ได้ไปก็ได้
แล้วข้อยก็อันนั้น ข้อยก็ได้เงินลำเมื่อวานนี้ก็ 200
เออ ข้อยก็โอนไปให้ลูกแล้ว เฮาบ่มีหลาย เฮาก็เฮ็ดตามเฮามี <coughs> บรรยากาศที่โคกหนองนาป้าแต๋น <laughs> อีหยังย่า เจ้าพ่อโว้แม่เว่มาแต่ไส
10 ใบก็ 40,000
อย่าฟ้าว เพิ่นแต่งตัวอยู่
อ้าว เป็นจังได๋ มาส่ง ไปส่งหลาน
เออ ไปส่งหลานทางนี้เพิ่นได้ไปอยู่ <laughs> โอ้ย เจ้ามาแต่ทางใด
ข้อยมาแต่สวนผัก
ข้อยเห็นเจ้างอมๆ อยู่พุ้น
นั่นน่ะ สวนผักข้อยอยู่หั่น
บ่ โอ้ ตื่นเช้ามาหดผักซะก่อนบ่
หดผักซะก่อน
โอ้ย อ้าว หมากพริกเขาแหม
อ๋อ ไอ้เพิร์กก็ไม่ตี
พูดอ่ะ
เขาภาษาฟ้อนแล้ว
ม่วนปานนั้นบ่
เออ ม่วน ม่วนได้
เฮ้ย เฮ้ย อย่าถือได้
เออ
ป๊าด ดอกแคขาวจูนพูนเต็มต้นเลย มื้อนี้ตลาดนัด
ลุงเสือเจ้าอย่าถือ ทุกคนละท่ามันละ ลุงเสือเอาดอกแคให้แน่ ลุงเสือเอาดอกแคลงมาหนึ่ง
เนาะ อุ้ย ผลึกจะแม่นมันดกคัก
ดอกแคน่ะ เอาซอยลงแต่ปลายมันน่ะนะ ซ้ำหลานเจ้าเอามา
จะมีเก้าอี้นี่เนาะ ยื้อเอาย่าเอ้ย เอานั่นมาใส่แม่ เอา
ตั้งมาขาตั้งมา
เอาคุมา
ให้ไป ยามเขาเอาให้
นี่ นี่ลังนี่ก็ได้ย่า นี่ นี่
ลังก็ได้
เออ นี่ เออ
โอ้ เก็บโลด เก็บโลด
เก็บโลด มันหลายแท้ ไปให้ยายนึ่ง
แบ่งเอา เอาเบิดโลด
เรามักกิน
ได้กินย้อนได้นี่นะ
มื้อนี้ โอ้ มื้อนี้ตลาดนัด ข้อยไปซื้อเบี้ยหมากพริกไว้ปลูกอยู่
บ่ ฮะ อันนี้นะ
มื้อนั้นข้อยก็ต้มใส่เด้ ซุปเห็ดน่ะย่า
มื้อนั้นน่ะบ่
เออ
มันหักซื้อ
มื้อนั้นน่ะข้อยอันไปแล้วเขาว่า
เจ้าได้กินอยู่บ่ซุปเห็ดน่ะ
ซุปเห็ดสะกบ แซ่บ
แซ่บเลย
ลุงเสือเฮ็ดเขาว่า
กบมันมัน
กบมัน
บ่ลุงเสือนะ ภาษาคักๆ นี่แหล้ว
คักๆ นี่แหละ
เออ
เขาว่าลุงเสือเฮ็ดว่าซั่น
คือหมากถั่วเขาว่า
มืดลุกแล้วบ่
ห้วย แม่ยายไปเอิ้นแล้ว เออ
มืด
<laughs> เฮ้ย หลายกำลังแล้วเด้ เจ้าคือบ่ฮ้ายมันแน่ <laughs> หลายกำลังแล้วเด้อ มืดเอ้ย ว่าสิแหละ
ไปทางนั้น
โอ้ย พากันเก็บดอกแค
วัดอาหงนี่บ่
โพนพิสัยพุ้นเนาะ แม่นบ่
ไปหนองคายพุ้น
จัก ละเบิ่งสิ 7 โมงแล้ว <coughs> ขับรถจักชั่วโมง
ไปทันอันโกนผม
เออ บ่ทันบ่ได้แล้ว โอ้ย เก็บใส่ลังเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ พากันสะออนดอกแค หันเก้าอี้มายืนเอาแม่สูงๆ มันน่ะ
ไปส่งเด็กๆ นะคะ แล้วมันจะออกตี 5 นะคะ แต่ว่าด้วยความที่
เราเลยยืนอยู่ฝั่งนั้นกับป้าแต๋น
เรายังไม่มาค่ะทุกคน
บอกว่าให้หัดขับ หัดขับรถ <laughs> ถ้าเขามันยากจังสิตัว
เจ้าเพิ่นย่างยังบ่บำอยู่
จัก
ป้า
อันนั้นลงมามันก็สิหัก แม่น ตัดลงแล้วมันแตกยอดขึ้นใหม่ บ่ต้องให้มันสูง
ตัดต่ำกว่านี้ เพราะว่าเฮาตัดแล้วมันยังขึ้นสูงอีก
ขึ้นนั่นแหละ
อ๋อ ห่านเลย เออ
ตัดลงให้มันแตกยอดขึ้นใหม่
เห็นดอกแคสะออนแล้ว มารับ วันนี้ภารกิจรับส่งหลานวันนี้
ให้ลุงเสือ
ทั้งก่ออิฐก่อปูนเฮือนย่าพร้อม
เออ
รับส่งหลานพร้อม
เออ
ภารกิจลุงเสือเนาะ
อัน จังว่าข่อยว่าได้การอยู่เด้ อันเฮ็ดงานพร้อม เฮ็ดยามมื้อแลงก็เฮ็ดแนวกินให้พร้อม
โอ้ย ทั้งพ่อครัวพร้อม เป็นทั้งช่างพร้อม ป้า
เฮ็ดแนวกิน
เจ้าคือสบายโพดเนาะเจ้าเนาะ
บ่ เฮ็ดแนวกินให้ปู่นั่นแหละ
บ่
เออ
ผู้ใดโทรมา
ผู้ใดโทรมาบาดนี้ เขาตามแล้วบาดนี้ ฮอดไสแล้ว
เออ
ยังบ่ฮอดไสเด้อ
นั่น เขาโทรมานำแหละเจ้า
ห่านโลดแล้วลุงเสือ ห่านโลดแต่ปลายมันน่ะ
เออ มันต้องให้มันขึ้นสูง เดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่
เจ้าก็แบ่งเอามือพุ้น มือวังเยมพร้อม
เอาไปให้ย่าแหละ
มือย่า
ผู้ละมักกิน โน้มลงมาฟันหม่องนั้นมันพู้นนะ
บ่ค่อยละโน้มลงเถอะ
เออ ฟันนี่ เอาซุมนี่ไว้ เออ หม่องจะจับนะ เอาไว้โน่นนะ ฟันเทิงพู้น ฟันเทิงขึ้นไปนะ เออ เด้อ ฟันเทิงพู้น เออ เอาซุมนี้ไว้ มันเป็นพุ่มบาดนี้ เออ นั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ดี
อ้าว บาดนี้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ก่อน